เมื่อคุณยังคงนอนไม่หลับในค่ำคืนอันยาวนาน และบังเอิญเจอวิดีโอสร้างบ้านในป่าที่ช่วยผ่อนคลาย และช่วยให้นอนหลับนี้ ถือว่าคุณโชคดีแล้ว นี่คือข่าวดีสำหรับคนที่นอนไม่หลับ รีบหยิบมือถือที่มีแบตเตอรี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา แล้วมาชม กระบวนการผ่อนคลายนี้ไปพร้อมกับฉัน หมอกยามเช้ายังไม่จางหาย กลิ่นหอมของพืชพันธุ์ในป่าเขายังคงอบอวล อาหลงพาพี่สะใภ้พร้อมด้วยเครื่องมือก่อสร้างที่เตรียมไว้ วางแผนที่จะเริ่มต้น วิถีชีวิตรูปแบบใหม่บนผืนดินผืนนี้ ก่อนอื่นเขาใช้ขนาดที่เขาคิดไว้ในใจ ใช้กิ่งไม้ที่เหลาแหลมจัดเรียงเป็นรูปแบบตาราง จากนั้นเขาหยิบเชือกที่เตรียมไว้ นำเชือกเหล่านั้นมาพันอย่างระมัดระวังที่จุดตัดของกิ่งไม้ ผูกปมจนกลายเป็นโครงร่างพื้นฐานของบ้าน หลังจากนั้นให้เคลียร์กิ่งไม้แห้งและวัชพืชภายในขอบเขตออกไป เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างต่อไป เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เริ่มขุดหลุมฐานที่มุม ความลึกและการกระจายของหลุมฐาน ผ่านการคำนวณซ้ำๆของอาหลง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถรับน้ำหนักของผนังที่จะสร้างต่อไปได้ หลังจากเสร็จแล้วอาหลงก็เดินไปยังป่าทึบ เลือกต้นไม้ที่เกือบจะตายแล้ว ลำต้นของต้นไม้เหล่านี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางพอดี และเนื้อไม้แข็งแรง เขาใช้เลื่อยตัดให้มีความยาวที่สะดวกต่อการขนย้าย ในขณะนั้นพี่สะใภ้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน อาหลงก็ไม่ได้คิดมาก เขาแบกวัสดุเหล่านี้ด้วยตัวเอง ไปยังสถานที่ก่อสร้าง หลังจากที่เขาปรับปลายด้านล่างให้เรียบแล้ว เขาก็เสียบมันลงในหลุมไก่โดยตรง จากนั้นเขาใช้เท้าเหยียบดินรอบๆลำต้นซ้ำๆ จนกระทั่งลำต้นตั้งตรงและไม่โยกเยกอีกต่อไป จากนั้นอาหลงเลือกไม้ตามขนาดของเสา เลือกไม้ท่อนเป็นคาน เริ่มจากการวางคานบนยอดเสาที่อยู่ติดกัน ใช้ขวานเจาะร่องที่จุดสัมผัสของคาน เพื่อให้คานกับเสาประกบกันแน่นในรูปสามเหลี่ยม การออกแบบหลังคาโครงสร้าง สามารถกระจายแรงกดด้านบนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความมั่นคงของโครงสร้างโดยรวม หลังจากเสร็จแล้วปีนขึ้นไปบนยอดโครงสร้าง ใช้สว่านมือเจาะรูที่แต่ละจุดเชื่อมต่อ จากนั้นฝังหมุดไม้ที่ทำขึ้นเอง เพื่อให้โครงหลังคาทั้งหมด กลายเป็นโครงสร้างที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เมื่อทำสิ่งเหล่านี้เสร็จ อาหลงก็เดินลึกเข้าไปในป่าอีกครั้ง เพื่อเก็บวัสดุสำหรับสร้างผนัง เนื่องจากไม้ซุงแต่ละท่อน ถูกตัดแต่งให้มีขนาดตามที่ต้องการ จึงเพียงแค่ต้องสกัดร่องที่ปลายทั้งสองด้าน เพื่อให้เข้ากันได้อย่างเหมาะสม สามารถยึดติดกับเสาได้ ตลอดกระบวนการทั้งหมด สายตาของอาหลงเปรียบเสมือนเครื่องวัดระดับ คอยปรับความตั้งตรงของไม้ซุงอยู่เสมอ เพื่อให้ทุกท่อนไม้คงความสมดุล ป้องกันไม่ให้ผนังเอียง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะขูดเปลือกไม้ซุงออก เผยให้เห็นลวดลายเรียบเนียนด้านในของไม้ซุง วิธีนี้ไม่เพียงทำให้ผนังดูสะอาดตายิ่งขึ้น แต่ยังช่วยลดปัญหาที่เกิดจากเปลือกไม้ในภายหลัง ผลกระทบที่เกิดจากการผุพังต่อโครงสร้าง สำหรับช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างท่อนซุง อาหลงได้เก็บดินเหลืองคุณภาพดีจากบริเวณใกล้เคียง ใกล้ๆมีทะเลสาบขนาดใหญ่ น้ำดื่มและน้ำใช้ก็มาจากที่นั่น เขาเริ่มด้วยการผสมดินเหลืองกับน้ำในปริมาณที่เหมาะสม ใช้มือคนให้เข้ากันอย่างดี ปั้นดินเหนียวให้เป็นแท่งเล็กๆ จากนั้นนำดินเหนียวเหล่านี้ใส่เข้าไปในช่องว่างระหว่างท่อนซุงอย่างระมัดระวัง ใช้นิ้วกดซ้ำๆ เพื่อให้แนบสนิทกับไม้ดิบ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าดินเหนียวเติมเต็มช่องว่างทั้งหมด หลังจากทำผนังด้านนี้เสร็จแล้ว อาหลงจะเลื่อยไม้ดิบให้มีความยาวเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางของเสา เป็นท่อนสั้นๆ เริ่มด้วยการทาดินเหนียวชั้นแรก แล้วจัดเรียงท่อนไม้สั้นๆบนดินเหนียวอย่างเรียบร้อย ใช้ขวานมือเคาะเบาๆ เพื่อให้ท่อนไม้สั้นๆแนบสนิทกับดินเหนียว เชื่อมต่อกับเสาให้แน่นหนายิ่งขึ้น เพื่อประหยัดเวลาในการก่อสร้างต่อไป ส่วนผนังอีกด้านหนึ่งใช้หินเป็นวัสดุ โดยก่อสลับกันระหว่างชั้นดินเหนียวและชั้นหิน ในลักษณะเรียงซ้อนขึ้นไป ผนังหินแบบนี้แม้จะไม่มีลวดลายเหมือนไม้ซุง แต่ด้วยความแข็งแกร่งของหินเอง ช่วยเสริมความทนทานต่อแรงกระแทกให้กับบ้าน ในขณะที่ปิดผนังส่วนที่เหลือ เขาตั้งใจสร้างเตียงอุ่นขนาดใหญ่ ด้วยความพิถีพิถัน ภายในของเตียงอุ่น ใช้ก้อนหินสร้างทางเดินควันแบบโปร่ง เชื่อมต่อกับช่องใส่ฟืนที่เตรียมไว้ด้านล่าง ปล่องควันยื่นขึ้นจากหน้าต่างควันด้านนอกมุมหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าควันที่เกิดจากการเผาไหม้สามารถระบายออกนอกบ้านได้อย่างราบรื่น ด้วยวิธีนี้ แม้ในคืนที่หนาวเย็น การนอนบนเตียงอุ่นก็ยังสามารถสัมผัสถึงความอบอุ่นที่ต่อเนื่องได้ เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบายให้กับบ้าน นอกจากนี้ เขาได้เว้นพื้นที่หน้าต่างไว้ด้านหนึ่งของผนัง เพื่อให้การระบายอากาศและแสงสว่างทำงานได้อย่างสมดุล หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จ อาหลงได้ทำโต๊ะทำงานแบบง่ายๆขึ้นมา เพื่อให้เขาสามารถจัดการวัสดุที่ต้องการได้สะดวก ต่อมาเขาได้หาไม้ซุงคุณภาพดีมา แล้วตัดเป็นแผ่นไม้ที่ดูหยาบเล็กน้อย แม้ว่าแผ่นไม้เหล่านี้จะไม่ได้ผ่านการขัดอย่างละเอียด แต่ดูจากภายนอกก็ถือว่าเรียบดี เพียงพอที่จะใช้สร้างเฟอร์นิเจอร์บางส่วนของบ้าน เริ่มจากการตัดไม้ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ จากนั้นนำมาประกอบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรวจสอบให้แน่ใจแล้วเจาะรูตามจุดที่เชื่อมต่อ ใช้เศษไม้ที่เหลาแหลมสอดผ่านรูเพื่อยึดให้แน่น แผ่นไม้ที่แข็งแรงก็เสร็จสมบูรณ์ สุดท้ายเขาโยนดินโคลนลงบนด้านล่างของแผ่นไม้ ใช้มือป้ายดินโคลนให้ทั่ว จนกระทั่งพื้นผิวของแผ่นไม้ถูกปกคลุมทั้งหมด เมื่อดินเหนียวเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ก็ปิดทับลงบนเตาไฟโดยตรง ขณะปิดทับเขาตั้งใจใช้ฝ่ามือกดดินเหนียวซ้ำๆ เพื่อให้หินและท่อควันของเตาไฟแนบสนิทกัน หลังจากทำเสร็จแล้ว พื้นด้านล่างของเตาไฟทั้งหมดก็จะมีชั้น ป้องกันที่หนาแน่น สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บความร้อนของเตาไฟได้อีก หลังจากทำทั้งหมดนี้เสร็จแล้ว อาหลงก็รีบหามา นำฟืนมาทดลองประสิทธิภาพการเผาไหม้ของเตียงอุ่น ดูเหมือนว่าจะได้ผลดีมาก เปลวไฟในห้องอาบน้ำลุกโชนเสียงดังเปรี้ย ความร้อนค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วเตียงอุ่นผ่านปล่องควัน อาหลงยื่นมือสัมผัสพื้นเตียงที่ปกคลุมด้วยดินเหนียว สามารถรู้สึกได้ชัดเจนว่าอุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้น หลังจากพักผ่อนสักครู่ เขาก็ลุกขึ้นมาเริ่มวางแผนพื้นที่ครัว ดินเหนียวเป็นวัสดุที่กันความร้อนได้ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ใช้ดินเหนียวหนาๆปูเป็นชั้นฐานด้านล่าง นำหินเรียบๆมาจากนอกบ้าน วางเรียงอย่างระมัดระวังตามขอบเขตของพื้นที่ครัว สร้างเป็นขอบเตี้ยๆรอบๆ จากนั้นใช้ไม้เล็กๆ แบ่งพื้นที่บนเคาน์เตอร์ให้มีฟังก์ชัน เตรียมไว้สำหรับทางไฟสามช่อง เพียงพอสำหรับการต้มและผัดอาหาร และช่องระบายควันเชื่อมต่อกับเตาไฟอย่างชาญฉลาด ดังนั้นควันที่เกิดขึ้นระหว่างการทำอาหาร จะสามารถเข้าสู่ช่องระบายควันของเตาไฟได้ หลีกเลี่ยงไม่ให้ควันลอยเต็มห้องครัว ช่องว่างด้านล่างใช้เก็บฟืนสำรอง สะดวกต่อการหยิบใช้ไฟจากฟืนได้ทันที และช่วยให้ฟืนแห้งไม่ชื้นง่าย การจัดวางพื้นที่ในห้องครัวทั้งหมด มีความกระทัดรัดและใช้งานได้จริง ผสมผสานการทำอาหารการให้ความอบอุ่น และการเก็บของได้อย่างลงตัว ทุกๆรายละเอียดสะท้อนถึง การพิจารณาอย่างละเอียดต่อความต้องการใช้งานจริง ส่วนคานประตูด้านบน อาหลงได้แรงบันดาลใจจากโครงสร้างสะพานโค้ง จากนั้นเพียงแค่ถอดไม้ที่ขึ้นรูปออก ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ หลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็ไปหาแผ่นหินแบนๆ มาเพื่อทำให้พื้นแข็งแรงขึ้น จับคู่ดินเหนียวกับแผ่นหิน ตามรูปทรงของแผ่นหิน ประกอบเข้าด้วยกันเหมือนจิ๊กซอว์ ผลลัพธ์ที่ได้จากการประกอบแบบนี้ ความสวยงามไม่แพ้หินอ่อนเลย สำหรับหน้าต่าง เขาได้แรงบันดาลใจจากหลักการของบานเกล็ด ใช้ไม้บางๆหลายอันเป็นบานเกล็ด โดยการเจาะร่องที่ด้านข้างของกรอบหน้าต่าง ทำให้ไม้สามารถหมุนได้อย่างคล่องตัว ปรับมุมเปิดปิดเพื่อควบคุมแสง ในขณะเดียวกันก็ระบายอากาศและป้องกัน ฝุ่นและแมลงจากภายนอก หน้าต่างของห้องครัวจะใหญ่กว่าเล็กน้อย เพื่อให้สะดวกในการจัดการวัตถุดิบของอาหลง และดำเนินการปรุงอาหาร ในขณะเดียวกันพื้นที่หน้าต่างที่ใหญ่ขึ้น ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายอากาศในครัว ทำให้ควันน้ำมันที่เกิดจากการทำอาหาร กระจายออกไปได้เร็วขึ้น รักษาอากาศในครัวให้สดชื่น ก่อนที่จะปิดหลังคา อาหลงได้ตัดไม้ซุงยาวเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างหลังคาทั้งหมด และกระจายน้ำหนักของหลังคาไปยังผนังอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มความเสถียรโดยรวมอย่างมาก ในตำแหน่งของห้องเยี่ยมชงอาย ถือเครื่องมือทำเครื่องหมายให้ดี จากนั้นตัดช่องตามเส้นใหม่ ต้องยอมรับว่าสายตาของอาหลงแม่นยำเหมือนเครื่องวัด ดูสิติดตั้งได้พอดีแปะ พอดีเหมาะเจาะ หลังจากนั้นเขาใช้เวลาทั้งวัน ตัดไม้ให้เพียงพอ แผ่นไม้เหล่านี้จะใช้เป็นแผ่นฐานที่รับน้ำหนักของหลังคา เขาที่มีรูปแบบการทำงานที่เข้มงวด ยังได้เว้นช่องระบายอากาศไว้ที่หัวเตียง เพื่อป้องกันไม่ให้เตียงไฟ ในตอนกลางคืน เกิดการสะสมของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซอันตรายอื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังติดตั้งแผ่นลายฉลุที่ด้านบน ซึ่งสามารถนำก๊าซอันตรายออกไปด้านบนได้ โดยไม่ทำให้เกิดความแห้งกร้านเหมือนปล่องควันทั่วไป เข้ากันได้ดีกับสไตล์ธรรมชาติของทั้งกระท่อมไม้ สำหรับปัญหาการกันน้ำของหลังคา เขาใช้พลังพิเศษเล็กน้อย แผ่นพลาสติกม้วนหนึ่ง ที่เขาปูอย่างระมัดระวังบนแผ่นไม้ ขอบถูกยึดด้วยไม้ให้แน่นหนา เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำฝนจะไม่ซึมผ่านช่องว่าง และกระเบื้องสุดท้ายใช้หญ้าคลุมแทน เขาจัดหญ้าเป็นมัดๆอย่างเรียบร้อย โดยวางซ้อนกันเป็นชั้นๆ ใช้ดินเหนียวปูบนแผ่นพลาสติก แม้ในช่วงฤดูฝนบ่อยๆ ก็สามารถอาศัยการระบายน้ำของหญ้าคาและการยึดเกาะของดินเหนียว ทำให้น้ำฝนไหลลงอย่างรวดเร็วตามหลังคาที่ลาดเอียง ไม่เกิดน้ำขังบนหลังคา และหญ้าคายังมีความสามารถในการระบายอากาศที่ดี สามารถทำให้ภายในบ้านไม้แห้งในสภาพอากาศชื้น สุดท้ายที่สันหลังคา การใช้ลำต้นที่แบ่งออกเป็นสองส่วนเพื่อปิดท้าย นี่เป็นการทำให้มาตรการกันน้ำของหลังคา ถึงขั้นสูงสุด แม้จะอยู่เป็นสิบสิบปี ก็จะไม่มีการรั่วซึมเลยแม้แต่น้อย หลังจากการตากแห้งตามธรรมชาติไม่กี่วัน โครงสร้างคานโค้งของประตู ก็ถึงเวลาที่จะถอดออก เขาได้ถอดลำต้นออกทีละต้น พร้อมกับการย้ายโครงยึดที่ติดตั้งไว้ ทำให้กรอบประตูดูมีมิติมากขึ้น การทำประตูหลักนั้นง่ายขึ้นมาก เพียงแค่ทำตามขนาดของกรอบประตู นำแผ่นไม้มาเชื่อมต่อกัน จากนั้นตามส่วนโค้งด้านบน ทำเครื่องหมายบนแผ่นประตู แล้วตัดส่วนเกินออกตามเครื่องหมาย แผ่นประตูที่แข็งแรงก็เสร็จสมบูรณ์ สุดท้ายใช้บานพับสองตัวติดตั้ง แผ่นประตูกับกรอบประตูพอดีแปะ เพียงแค่ผลักเบาๆก็สามารถเปิดปิดได้อย่างคล่องตัว เหลือแผ่นไม้แผ่นสุดท้าย เขาก็ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เจาะรูสองรูขนานกันบนผนัง แม้ว่าขั้นตอนนี้จะทำให้พี่สะใภ้ตกใจไม่น้อย คิดว่าเจออะไรที่ไม่สะอาดเข้าให้ แต่การออกแบบแบบเลื่อนผลัก กลับช่วยประหยัดพื้นที่ในบ้านได้อย่างมาก หลังจากเสร็จงานอาหลงก็หยิบเศษถุงป่านหลายมัดออกมาจากกระเป๋าเป้ จากนั้นคลุมลงบนเตียงอุ่นทั้งหมด ต่อจากนั้นตามขนาดของเตียงอุ่น เย็บกระสอบป่านให้เป็นชิ้นเดียวกัน จัดขอบให้ตรงกันทุกชิ้น ให้แน่ใจว่าขอบที่เย็บเรียบ สามารถคลุมพื้นผิวเตียงอุ่นได้ทั้งหมด เมื่อแน่ใจว่าไม่มีปัญหาใดๆ อาหลงไปเก็บรวบรวมดอกอ้อจำนวนมาก นำมาใส่ในกระสอบป่านที่เพิ่งเย็บเสร็จ ดอกอ้อมีเนื้อเบาและฟู ตอนที่เขาเติมเขาจัดให้มันกระจายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมหรือบางเกินไปในบางจุด เพื่อให้แน่ใจว่าที่นอนจะนุ่ม และยังมีผลดีในการเก็บความร้อน หลังจากเติมเสร็จ เขายังจัดแบ่งพื้นที่ของที่นอนใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้ดอกอ้อขยับให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน เรื่องการใช้ชีวิต ถือว่าเขาจัดการได้ดีมาก สุดท้ายก็เพิ่มหมอนแบบเดียวกันเข้าไปอีกใบ ตอนนี้อยากไล่เขาออกไปจริงๆ แล้วเข้าไปอยู่เอง วันนี้ฟ้ายังสว่างอยู่ อาหลงฟันฟืนไว้เยอะ ใส่ช่องเก็บของใต้ครัวจนเต็ม เสร็จแล้วก็จุดเตาให้ลุกโชน ความเหนื่อยล้าจากหลายวันทำให้เขานวดแป้งเพียงเล็กน้อย แล้วปั้นเป็นแผ่นแป้ง เขาใส่แป้งแผ่นลงในกระทะน้ำมันร้อน แป้งแผ่นส่งเสียงดังฉ่าในน้ำมันร้อน ผิวด้านนอกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองอย่างรวดเร็ว เขาใช้ช้อนพลิกกลับด้านเป็นระยะ เพื่อให้ทั้งสองด้านกรอบและสุกเท่ากัน แต่แป้งแผ่นพองตัวขึ้น เขาจึงรีบตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แล้ววางพักไว้บนจาน ไม่กี่วันก่อนตอนที่เขากำลังจัดการกับตอไม้ เขาพบว่าข้างในมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆซ่อนอยู่มากมาย ของพวกนี้ตัวเล็กแต่มีจำนวนไม่น้อย โปรตีนของมันมากกว่าเนื้อวัวเป็นสิบเท่า เอามาทำเป็นอาหารถือว่าเป็นของอร่อยหายาก พอปรุงเสร็จอาหลงก็กินคู่กับแป้งแผ่น กินจนปากมันเยิ้ม แม้แต่น้ำมันที่ติดนิ้วก็อดไม่ได้ ต้องดูดจนหมดอิ่มท้อง แล้วค่อยรินชาร้อนสักถ้วยเพื่อลดความมัน ส่วนที่เหลือก็เอาไปให้พี่สะใภ้จนกระทั่งฟ้ามืดลง อุณหภูมิลดลงตามไปด้วย หลังจากเติมฟืนลงในเตาไฟจนเต็ม แล้วปิดประตูที่พักให้แน่น ไม่นานเตาไฟก็เริ่มปล่อยความร้อนออกมาอย่างสม่ำเสมอ ประสาทที่ตึงเครียดมาหลายวัน ในที่สุดก็ผ่อนคลายลงอย่างสมบูรณ์ เปลือกตาก็เริ่มหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว และในไม่ช้าก็หลับลึกลงไป ไม่มีที่พักที่ไหนปลอดภัยกว่านี้อีกแล้ว มันถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยหน้าผาสามด้าน พื้นที่ภายในไม่รู้สึกแออัดเลย แม้จะอาศัยอยู่กันถึงเจ็ดคนในครอบครัวก็ไม่มีปัญหา แม้ว่าข้างนอกจะมีฝนเย็นจัดตกลงมา เตียงอุ่นขนาดใหญ่ที่ติดตั้งไว้ ช่วยให้พื้นที่ทั้งหมดอบอวลไปด้วยความอบอุ่น ในวันที่แดดจ้า อาฟูที่สร้างโดยไอกาว ยังคงอุทิศตัวให้กับป่าเขาเหมือนเช่นเคย ในไม่ช้า เขาก็พบสถานที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการสร้าง ด้านหลังนี้ติดกับหน้าผาสูงชัน ช่วยป้องกันลมหนาวที่พัดผ่าน และยังเป็นฐานรองรับธรรมชาติสำหรับการก่อสร้างในอนาคต การจัดวางที่สมบูรณ์แบบทำให้รู้สึกปลอดภัยจากการพลัดตก เขาที่พอใจ ได้เริ่มวาดภาพโครงร่างของบ้านในใจ หลังจากเคลียร์เศษดินภายในเสร็จ เขาเก็บรวบรวมหินบางส่วน เพื่อสร้างเตาผิงภายในก่อน ตำแหน่งของเตาผิงถูกเลือกให้อยู่ในส่วนเว้าของหน้าผา ใช้คุณสมบัติของหินในการกักเก็บความร้อนเพื่อลดการสูญเสียพลังงาน ควันยังสามารถระบายออกผ่านรอยแยกของหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เตาผิงกลางแจ้ง ถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่อาฟราใช้ในการเอาชีวิตรอด หลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน เตาผิงที่สร้างขึ้นจากของที่หาได้ ในที่สุดก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และสำหรับก้อนหินขนาดใหญ่ที่หลวมอยู่ด้านบน ต้องค่อยๆงัดออกจากตำแหน่งเดิมอย่างระมัดระวัง ถ้าของแบบนี้มาติดหน้าตอนกลางคืน อย่างน้อยก็ต้องใช้ตะเกียบหยิบออก ก้อนหินขนาดใหญ่ที่หล่นลงมาถูกเขาแยกออกเป็นชิ้นๆ พอดีสำหรับใช้เป็นวัสดุสร้างกำแพงในภายหลัง หลังจากนั้นอาฟูก็หาเศษหินมาเพิ่ม เขาเริ่มก่อกำแพงตามขอบเตาผิง รอยต่อระหว่างก้อนหินถูกอุดด้วยดินอย่างประณีต เพื่อให้กำแพงแน่นสนิท ตามแผนของเขา ด้านบนของเตาผิง และพื้นที่ปัจจุบันใช้เป็นพื้นที่พักผ่อน คล้ายกับหลักการของเตาอุ่น สร้างพื้นที่นอนที่อบอุ่น และป้องกันความชื้นจากพื้นดิน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ด้านบนของพื้นที่นอน ก็สร้างเป็นกำแพงป้องกันเช่นกัน เขาปรับตำแหน่งและความหนาของวัสดุอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าทุกรายละเอียดสมบูรณ์แบบที่สุด เพราะในป่านี้ พื้นที่นอนที่ปลอดภัยและอบอุ่น เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจในตอนกลางคืน หลังจากเสร็จสิ้น อาฟูก็ใช้หินที่เหลือปิดช่องควัน เหลือเพียงช่องแคบๆให้ควันไหลผ่าน เพื่อให้ควันออกได้สะดวก และลดการสูญเสียความร้อนให้น้อยที่สุด ไม่นานฟ้าก็เริ่มมืดลง อาฟูรีบเก็บสิ่งของเพื่อเตรียมพร้อม ลำต้นไม้ที่แห้งกรอบ เขาเลื่อยลำต้นไม้ออกเป็นฟืนขนาดเท่าๆกัน จัดเรียงไว้อย่างเรียบร้อยในที่ที่มีอากาศถ่ายเท เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ฟืนเปียกจากฝนที่อาจตกลงมา ทันทีที่เขาทำทุกอย่างเสร็จ ฝนปรอยๆก็เริ่มตกลงมาจากท้องฟ้า สายฝนละเอียดอ่อนเหมือนกระแสน้ำ ไม่นานก็ทำให้พื้นดินชุ่มชื้นไปทั่ว อุณหภูมิก็เริ่มลดลงอย่างเงียบๆ พร้อมกับการมาของสายฝน โชคดีที่มีเตาผิงอยู่ในตอนนี้ ความร้อนทำให้พื้นที่ทั้งหมดอุ่นขึ้นเรื่อยๆ อากาศชื้นถูกกั้นไว้นอกบ้าน จากนั้นเขาไปเก็บหญ้าจากทุ่งใกล้ๆ ผสมหญ้ากับโคลน คนให้เข้ากันจนเป็นโคลนเหนียว ทาโคลนอย่างระมัดระวังตามรอยแตกของเตาผิง และพื้นผิวของผนัง เมื่อโคลนแห้งจะกลายเป็นชั้นป้องกันที่แข็งแรง ในขณะเดียวกันก็ทำให้โครงสร้างของเตาผิงมั่นคงยิ่งขึ้น หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จท้องฟ้าก็กลับมาสดใสอีกครั้ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาสร้างผนังด้านหน้าแล้ว เขาหาหินแบนขนาดใหญ่มาบ้าง แล้วค่อยๆวางเรียงตามขั้นตอนเดิมอย่างอดทน เมื่อหินถูกวางลงเรื่อยๆ ผนังด้านหน้าก็ค่อยๆปิดสนิท พื้นที่ที่เคยเปิดโล่ง ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ปิดที่สมบูรณ์ เหลือเพียงทางเข้าออกที่พอดี เมื่อทำสิ่งเหล่านี้เสร็จ อาฟหากิ่งไม้รูปตัวทีมา หลังจากเผาปลายด้านล่างให้เป็นถ่าน เขาเสียบมันที่หน้าประตู ใช้เป็นเสาโครงประตู เขายังเลือกกิ่งไม้บางๆอีกหลายกิ่ง จัดเรียงสลับกันเป็นโครงประตูง่ายๆ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการปิดหลังคา เขาเริ่มด้วยการวางท่อนซุงหนาๆขนานกัน ที่ด้านบน ใช้เป็นคานรับน้ำหนักด้านบน จากนั้นนำไม้ที่มีความยาวต่างกัน วางสลับกันบนคาน ถักทอเป็นโครงคล้ายหลังคา ต่อด้วยการปูชั้นกิ่งไม้ชั้นที่สอง เพื่อเพิ่มความหนาแน่นของหลังคา เมื่อฝนโปรยมาอีกครั้ง เขาจึงต้องสวมเสื้อกันฝนหนาอีกครั้ง ในตอนนั้นทั้งภูเขาถูกปกคลุมด้วยหมอก ในหมอกมีทัศนวิสัยต่ำมาก มองเห็นเพียงเงาของต้นไม้รอบๆอย่างเลือนลาง เมื่อหลังคามีความหนาแน่นตามที่เขาต้องการแล้ว เขาก็ไปยังทุ่งหญ้าใกล้ๆอีกครั้ง เพื่อเก็บหญ้าฟางจำนวนมาก เขานำหญ้าฟางเหล่านี้มาปูบนโครงหลักของหลังคาอย่างละเอียด ทีละชั้นซ้อนกันไป พยายามไม่ให้มีช่องว่างระหว่างหญ้าฟาง เมื่อปูหญ้าฟางเสร็จแล้ว เขาก็พอใจและนำผ้ากันน้ำออกมาห่อหุ้มหลังคาทั้งหมดเอาไว้ แล้วปิดทับด้วยชั้นดินหนา เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำฝนจะไม่ซึมเข้ามาจากขอบ แม้จะดูเรียบง่าย แต่หลังคามุงจากและชั้นกันน้ำก็ป้องกันอย่างดี เพื่อรับมือกับพายุฝนที่อาจเกิดขึ้น ในขณะที่เขากำลังทำหลังคาเสร็จ ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นทันที เขารีบเก็บฟืนสำรองไว้ แล้วเข้าไปในบ้าน ปรับเตาผิงแมรี่ให้ทำงานในระดับที่ดีที่สุด แล้วต้มน้ำสักกาน้ำเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ชงชาร้อนสักกาน้ำ เติมถั่วเล็กน้อยเป็นของว่าง ชาร้อนๆไหลผ่านลำคอ ช่วยขจัดความเหนื่อยล้าและความหนาวเย็นที่สะสมมาหลายวัน วันถัดมาเมื่ออากาศดีขึ้น อาฟูนำท่อนไม้ใหญ่ไปวางไว้เหนือเตาผิง เพียงแค่เติมดินแห้งเข้าไปข้างในให้เต็ม ก็จะได้ที่นอนนุ่มๆหนึ่งอัน ความนุ่มนี้ทำให้ดูสบายมาก เวลาหนึ่งวันก็ผ่านไปอย่างเงียบๆในความวุ่นวาย ตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเสร็จสมบูรณ์ คือต้องรีบติดตั้งประตูให้ที่พักพิง หลังจากประกอบบานประตูเสร็จ อาฟูก็หาก้อนหินที่มีรอยบุ๋มมา ฝังหินนั้นลงไปที่กรอบประตูด้านล่างอย่างมั่นคง ใช้เป็นแกนประตู แม้ว่าบานประตูจะไม่ค่อยประณีต ขอบของมันยังคงมีความหยาบของไม้เซรามิก แต่ความหนาแน่นของวัสดุช่วยให้การป้องกันที่เชื่อถือได้ ทำให้ที่พักพิงชั่วคราวนี้ เริ่มมีความรู้สึกเหมือนบ้าน ในตอนนี้ ไม้ในเตาผิงกำลังกลายเป็นถ่านแดงร้อน ถึงเวลาแล้วที่จะทำอาหารร้อนสักมื้อ เขาล้างซี่โครงหมูบางส่วน เพียงแค่นำไปตุ๋นในเตาผิงก็พอ ระหว่างรอเขาจัดเตียงสำหรับค้างคืนให้เรียบร้อย เตียงอุ่นๆนี้แผ่ไออุ่นที่ทำให้รู้สึกสบายใจ นอนลงไปเหมือนกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ถูกปลอบประโลมจนหมดสิ้น ไม่นานนัก กลิ่นซี่โครงหมูก็ลอยออกมาจากเตาผิง กลิ่นหอมของเนื้อผสมกับความอบอุ่นจากถ่านไฟ กระจายไปทั่วที่พักพิง เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสำเร็จรูป มื้ออาหารง่ายๆ แต่กลับให้ความอิ่มเอมในค่ำคืนอันหนาวเหน็บ หลังจากทานอาหารอิ่มแล้วปิดประตูที่พักให้แน่น เติมฟืนในเตาผิงให้ไฟลุกโชนขึ้น กันความหนาวและความไม่สบายใจไว้ข้างนอก เหลือเพียงความเงียบสงบและความอบอุ่นในท้อง